วันนี้สุภาวดีนะคะพาคนฟังมาอยู่นอกสถานที่ค่ะเราอยู่ที่สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นิด้าศูนย์หาดใหญ่นะคะและวันนี้เนี่ยแขกรับเชิญที่อยู่ข้างๆสุภาวดีนะคะเป็นท่านอาจารย์สุดที่รักในหัวใจเลยนะคะท่านคือท่านอาจารย์รองศาสตราจารย์ดรกิตติบุญนาคอาจารย์ขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์ขาไม่ได้เจอท่านอาจารย์เป็นปีอาจารย์ยังดู smart เหมือนเดิมค่ะ
สวัสดีครับ เออ แหมไม่หรอกครับไม่หรอกครับพอดูได้พอดูได้
<laughs> มีรุ่นพี่ที่เคยเรียนกับท่านอาจารย์ที่
ครับ
มหาวิทยาลัยรามคำแหงวันนี้ก็มาหาท่านอาจารย์ด้วยแล้วก็มาบอกสุภาวดีบอกว่าทำไมท่านอาจารย์กิตติยิ่งดูแล้วยิ่ง
ครับ ครับดีใจครับ
smart
<laughs>
<laughs> อยากจะให้ท่านอาจารย์ พูดถึงเรื่องของการศึกษาสักนิดหนึ่งเพราะปัจจุบันนี้เนี่ยการศึกษามีความสำคัญกับพวกเราที่เป็นคนทำงานมากๆเลยสุภาวดีจำได้เลยค่ะอาจารย์ขาตอนที่ท่านอาจารย์สอนหลายๆวิชานะคะอาจารย์จะชอบพูดว่าผู้บริหารรุ่นใหม่
ครับ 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 ครับ
จะต้องมี B of
เค
K มันติดอยู่ในกระแสเลือดมากๆเลยค่ะอาจารย์คะคำว่า
ครับ
B of K คนที่เขาไม่ได้มาเรียนนิด้านี่เขาอาจจะไม่ทราบรบกวนให้ท่านอาจารย์ขยายความนิดนึงค่ะ
ครับ ครับครับก็เป็นคำง่ายๆครับคือคำว่า B of K เนี่ยก็คือคำว่า body of knowledge
ค่ะ
องค์ความรู้องค์ความรู้
องค์ความรู้ ค่ะ
คราวนี้เนี่ย ผมอยากจะขยายความให้มากกว่านั้นนะครับก็คือว่า
ค่ะ
ถ้าลูกโลกคือทั้งใบเนี่ย
ค่ะ
ลูกโลกคือทั้งใบเนี่ย นักบริหารไทยเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ภาครัฐ รัฐวิสาหกิจหรือภาคเอกชนนะฮะ
อืม ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เราแพ้นักบริหารในเวทีโลกเนี่ยก็คือองค์ความรู้ทางการบริหาร
อืมค่ะ
องค์ความรู้ทางการบริหารเนี่ยนักบริหารไทยเราขาด
ค่ะ
คือนักบริหารไทยนะครับไม่ว่าจะจบสาขาใดก็ตามเนี่ย พอถึงเวลาหนึ่งเนี่ยเขาจะมี อาชีพเป็นนักบริหารระดับต้นระดับกลางระดับสูงใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คราวนี้เฉพาะวิชาชีพที่เขาเรียนมาเนี่ยมันจะยังไม่เอื้อต่อการบริหารอย่างเช่นวิศวกร
ค่ะ ค่ะ
วิชาชีพด้านวิศวะเนี่ย มันก็จะเอื้อต่องานด้านวิชาชีพโดยตรงแต่พอตำแหน่งเขาสูงขึ้นเป็นผู้จัดการฝ่าย
ค่ะ
เป็นรองผู้จัดการนะครับ เขาจำเป็นต้องมีศาสตร์บริหารเพิ่มขึ้น
ใช่ค่ะ
นิศาสตร์บริหารที่องค์ความรู้ทางการบริหารเนี่ยมันหลายด้านเหลือเกินเช่น่
มันเยอะมากใช
องค์ความรู้ว่าด้วยศาสตร์การบริหารคนอย่างเงี้ย
สำคัญที่สุด
องค์ความรู้ว่าด้วยศาสตร์การบริหารการเงิน
ก็สำคัญมาก
องค์ความรู้ว่าด้วยศาสตร์การบริหารการจัดการ ซึ่งมันมีอีกหลายตัว
ๆค่ะ
นี่คือสิ่งที่เป็น B of K
ค่ะ
ที่คุณจิ๋มถามเมื่อกี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
นักบริหารไทยควรเติมเต็ม องค์ความรู้ทางการบริหารพวกนี้ด้วย
เหล่านี้
นอกจาก
นอกจาก
องค์ความรู้ทางวิชาชีพแล้ว
ค่ะ
วิชาชีพต้องเรียน
ค่ะ
หมอเป็นวิชาชีพต้องเรียน
ค่ะ
วิศวกรเป็นวิชาชีพต้องเรียน
ค่ะ
ศาสตร์บริหารก็เป็นวิชาชีพต้องเรียนครับ
ด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อืม แล้วก็ที่บอกว่าเป็นศาสตร์วิชาชีพที่ต้องเรียนแล้วก็ความรู้ที่ได้เรียนในแต่ละสาขาวิชานั้นสังเกตดูว่าปัจจุบันนี้มันค่อนข้างจะเปิดกว้างโอเพนให้เราได้เรียนรู้ไม่มีวันที่สิ้นสุด
ครับ ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นความรู้ที่เป็น
ครับ
ที่ท่านอาจารย์ชอบพูดบ่อยๆคือสหวิทยาการ
ครับ
มันมีหลากหลายมากเลยค่ะอาจารย์ขาคำว่าสหวิทยาการในความหมายของท่านอาจารย์แล้วเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ครับ สหวิทยาการเนี่ยนะครับ เป็นคำที่ใช้ในสาขา Public Ad เยอะ
ค่ะ
สาขารัฐประศาสนศาสตร์นะฮะ ชื่อมันอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
รัฐประศาสนศาสตร์ ถ้าภาษาอังกฤษจะเข้าใจง่าย
ค่ะ Public Ad
Public Ad คือการบริหารภาครัฐ นี่ใน Public Ad เนี่ยมันจะก่อกำเนิดคำว่าสหวิทยาการขึ้นมา แต่ถ้าเป็นคณะบริหารธุรกิจ คณะอื่นๆ
อื่น
จะไม่ค่อยมีคำนี้โผล่ขึ้นมา
ๆค่ะ
คณะ Public Ad คณะรัฐประศาสนศาสตร์จะใช้คำนี้บ่อย คำว่าสหวิทยาการเนี่ยมันก็คือองค์ความรู้ที่หลากหลาย
ค่ะ
เพื่อเอามาใช้ในการบริหารงาน
ค่ะ
องค์ความรู้ด้านการเงิน องค์ความรู้ด้านการตลาด
อืม
องค์ความรู้ด้านการจัดการ องค์ความรู้ด้าน HR ทรัพยากรมนุษย์
อือฮึ
ต้องใช้สหวิทยาการหลายด้าน
ค่ะ
จึงจะแก้ปัญหาของหน่วยงานได้ จึงจะพัฒนาหน่วยงานได้ ต้องใช้ความรู้ที่หลากหลายครับ แค่นั้นเองครับสหวิทยาการ
ค่ะ
ครับ
คนฟังคะท่านอาจารย์สุภาวดีเนี่ยนะคะอยากจะบอกว่าเวลาที่ท่านอาจารย์มาสอนที่นิด้าศูนย์หาดใหญ่แล้วเนี่ยนะคะตลอดระยะเวลาไม่ว่าจะเป็นกี่ชั่วโมงก็แล้วแต่เนี่ยท่านอาจารย์จะมีอะไรสอดแทรกเสมอเลยในความเป็นครูของท่านอาจารย์เนี่ยติดตัวไม่ว่าสุภาวดีจะคุยกับใครจะเป็นรุ่นพี่ที่เรียนที่นิด้าศูนย์หาดใหญ่
ครับ
รุ่นพี่ที่จบไปแล้ว MPPM ที่ BKK กรุงเทพ
ครับ
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าท่านอาจารย์ดรกิตติบุญนาคเป็นอาจารย์ที่สุดยอดมากๆเลยเพราะฉะนั้น
ครับขอบคุณครับขอบคุณ ขอบคุณครับ
อาจารย์ขาอยากให้ท่านอาจารย์เนี่ยนะคะพูดถึงเรื่องความสำคัญว่าทำไมในเวลานี้เนี่ยการศึกษาและผู้บริหารที่เป็นผู้บริหารที่จะต้องหาความรู้อยู่ตลอดเวลาเนี่ยทำไมต้องมาเรียนนิด้าเรา
โอ้ อย่างนี้นะครับเหตุใหญ่สุดเลยเนี่ยว่าทำไมเนี่ยผมแยกเป็น2ประเด็นนะฮะประเด็นที่1ทำไมยุคนี้คำว่ายุคนี้คือนับไป10ปีข้างหน้าคำว่ายุคนี้10ปีข้างหน้าเนี่ย1ผมแยกเป็นคำถามที่1นะทำไมนักบริหารไทยเนี่ย ถึงต้องเรียนศาสตร์บริหารเพิ่ม
ค่ะ
2นิด้าน่าสนใจอะไร ถึงควรมาเรียน
มีอาจารย์ดรกิตติค่ะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ประเด็น
ผมแยกเป็น2ประเด็น
ค่ะ
ประเด็นแรกนี่นะฮะว่าทำไมเนี่ย นักบริหารไทยต้องเรียนศาสตร์บริหารในช่วง10ปีข้างหน้านี้ คำตอบที่สำคัญคือ10ปีข้างหน้านะครับท่านผู้ชมครับโลกใบนี้จะเปลี่ยนแปลงอย่างมหาศาลครับ ทั้งทางเศรษฐกิจทางการเมืองระดับโลกนะครับดูสิครับดูการมีปัญหาในตะวันออกกลาง
ค่ะ
เรื่องของผู้นำเรื่องของอะไรต่างๆนะฮะดูเศรษฐกิจโลกที่วิกฤต
ค่ะ
Hamburger Crisis มันจะมีเหตุการณ์อีกสารพัดแม้กระทั่งภัยพิบัติทางธรรมชาตินี่โลกใบนี้มันเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ใน10ปีข้างหน้าแน่นอน
ค่ะ
อันนี้ถ้านักบริหาร จะทำให้องค์การมันอยู่ได้อยู่เสมอ ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมทุกอย่างที่เปลี่ยนไปราคาน้ำมันค่าของเงิน การที่มีทุนเคลื่อนย้ายระหว่างประเทศการที่มี FTA เนี่ยโลกมันเปลี่ยนไปแล้วการที่องค์การในแต่ละประเทศจะอยู่ได้เนี่ย นักบริหารในองค์การต้องเปลี่ยนแปลงในนี้ครับ
ความคิด
เปลี่ยนแปลงโดยเอาสหวิทยาการเข้าไป เพื่อจะออกแบบองค์การให้เป็นองค์การสมัยใหม่ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมภายนอก
อืม
เฮ้ยถ้านักบริหารไม่ได้มาหาความรู้ทางการบริหารเพิ่มไม่ได้มาเรียนศาสตร์วิทยาการเพิ่ม มันจะเอาความรู้อะไรไปเปลี่ยนแปลงองค์การได้นี่คือประเด็นที่1ว่าทำไมเนี่ยนักบริหารถึงต้องมาเรียนศาสตร์บริหารในช่วง10ปีข้างหน้านี้
ค่ะ
2มานิด้าแล้วดียังไง
ค่ะ
มานิด้าแล้วดียังไง คำตอบที่สำคัญนะท่านผู้ชมครับอันนี้ผมไม่ได้ยกย่องสถาบันตัวเองแต่พูดจากเนื้อหาที่เป็นจริงคือว่า เผอิญเนี่ย นิด้าเนี่ยดูชื่อสถาบันนี้ครับสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับคำที่ต่อท้ายคือบริหารศาสตร์
อืม
แสดงว่าที่เนี่ยถูกวางตัวเป็นมหาวิทยาลัยที่ถูกวางตัวให้สอนศาสตร์บริหารโดยตรง
ค่ะ
ชื่อสถาบันจึงเป็นสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ ให้เน้นสอนศาสตร์บริหารโดยตรง
ค่ะ
บัณฑิตพัฒนาให้เอาบัณฑิตที่จบปริญญาตรีมาพัฒนา
อืม
บัณฑิตพัฒนาคือเอาให้เอาบัณฑิตที่จบปริญญาตรีมาพัฒนาตัดสระอาทิ้งบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ นี่ถ้าเราจะทานก๋วยเตี๋ยวฮะเขาบอกว่าเนี่ยโกฮับเจ้าเก่าโกฮับเจ้าเก่า
ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันนิด้าเนี่ยก็เหมือนโกฮับเจ้าเก่าอะครับศาสตร์บริหารเจ้าเก่าอะ เพราะถ้าจะเรียนศาสตร์บริหารของแท้นะครับ มันก็ต้องหลั่งไหลมานิด้าครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถามว่ามานิด้าเนี่ยดียังไงจุดเด่นข้อที่1ได้เรียนศาสตร์บริหารของแท้
ค่ะ
หลายหลักสูตรเนี่ย ในประเทศไทย เราไปเปิดนะครับศาสตร์การบริหารโรงพยาบาลศาสตร์การบริหารการศึกษาเราไปเปิดศาสตร์การบริหารงานยุติธรรม จริงๆแล้วก่อนจะแตกเป็นศาสตร์การบริหารงานยุติธรรมศาสตร์การบริหารการศึกษาศาสตร์การบริหารโรงพยาบาลพวกนี้นะฮะมันต้องเรียนศาสตร์บริหารใหญ่ตรงนี้ก่อนครับแล้วค่อยไปแตกแขนงเป็นศาสตร์บริหารย่อยๆเพราะฉะนั้นศาสตร์บริหารของแท้เนี่ยมันอยู่ที่นี่นี่คือเหตุผลที่สำคัญประการแรกที่ว่ามานิด้าแล้วดียังไง
มานิดาแล้วดียังไง
ข้อที่2เนี่ย มานิด้าเนี่ยจะดีอย่างหนึ่งคือครูบาอาจารย์ในหลักสูตรนี้นะครับ
ของเรา
จะจบปริญญาเอก
ทั้งนั้น
เกือบทั้งหมดเลย
ค่ะ
ไม่ใช่มหาวิทยาลัยเราเก่งอะไรนะครับเพิ่นมหาวิทยาลัยเราถูกวางตัวให้สอนเฉพาะปริญญาโทกับปริญญาเอกเราจึงต้องสะสมแต่อาจารย์จบปริญญาเอกครับท่านผู้ชม เราไม่ได้เก่งกาจอะไรแต่เรามีหน้าที่สอนปริญญาโทปริญญาเอกโดยเฉพาะเราถึงต้องมีอาจารย์ที่จบปริญญาเอกเกือบทั้งคณะเลย คราวนี้ ถ้าเราไปเปรียบเทียบกับหลายๆสถาบันนะครับอันนี้ด้วยความเคารพครับไม่ได้หมายความว่าไปต่อว่าสถาบันอื่นนะครับสถาบันอื่นเขามีภาระปริญญาตรี
ค่ะ
เขาก็ต้องมีอาจารย์ปริญญาโทด้วย
ค่ะ
เพราะในบางครั้งเขาจะผสมกันระหว่างอาจารย์ที่จบโทครึ่งหนึ่งอาจารย์จบปริญญาเอกครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
แต่ของนิด้าอาจารย์จะจบปริญญาเอกค่อนข้างเยอะมากนะครับเป็นมหาวิทยาลัยเดียวที่มีอาจารย์จบปริญญาเอกมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ควรมาที่นิด้า อีกประการหนึ่งครับ หนึ่งวิชาคุณจิ๋มครับหนึ่งวิชาเนี่ยหนึ่งวิชา เรามีอาจารย์จบปริญญาเอกสอน3คน
ค่ะ ใช่ค่ะ
สอน 3คนนะ
สามคน
แต่ในบางครั้งเนี่ยบางครั้งบางที่เนี่ย อาจารย์1คน
หนึ่งคน
สอน3 วิชา
สามวิชาใช่ค่ะสวิตช์กันค่ะอาจารย์
เพราะว่าเขามีข้อจำกัดด้านคณาจารย์ไงเขามีข้อจำกัดหนึ่งคนอาจจะสอน3วิชาเลยแต่อันนี้1วิชาสอน3คนเอาด็อกเตอร์3คนมาสอน
ค่ะ
ถามว่า10กว่าวิชาเนี่ยเจอกับด็อกเตอร์กี่คนใช่ไหมเป็นบางครั้งเราเข้าใจผิดครับเราบอกว่างี้อ้าวก็อาจารย์คนนี้เขาสอนเก่งไงเขาสอนคนเดียวเลยสอนคนเดียวเลย3วิชาดี
ได้ ค่ะ ค่ะ
แต่ถามว่าจะดีกว่านั้นไหมครับถ้าเอาอาจารย์เก่ง3คนสอน1วิชา
นั่นน่ะสิคะ
มันจะดีกว่า
ถูกค่ะ
แล้วมันเป็นธรรมแก่ผู้เรียน คือการหาความรู้สมัยใหม่เนี่ยต้องฟังจากอาจารย์ที่หลากหลาย มันเป็นการไม่ไปริดรอนสิทธิ์คนเรียน ได้ความหลากหลายได้ความคุ้มค่าได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่านี่คืออีกสาเหตุหนึ่งที่ควรที่หมายว่ามาเรียนนิด้าดียังไงก็คือ1วิชาสอน3อาจารย์
ค่ะ
ข้อที่4ที่เป็นข้อดีนะครับ ข้อที่4ที่เป็นข้อดีเนี่ย ก็คือข้อนี้ครับ เราได้เพื่อนหลากหลายอาชีพ
ค่ะ
ในระดับนักบริหารระดับต้นระดับกลางระดับสูง
สูง
ได้มาคลุกเคล้ากันในเวลา2ปีเนี่ย
ค่ะ
มันเกิดการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ที่หลากหลาย
ใช่ค่ะ
นะครับนี่คือข้อจุดเด่นข้อหนึ่งที่มานิด้าแล้วมันมีความสุขที่ได้อยู่ในบรรยากาศอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ประการสุดท้ายที่น่ามาที่นิด้าเนี่ย อีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่า
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายครับท่านผู้ชม คนชอบเข้าใจผิดว่านิด้าค่าใช้จ่ายแพง
แพงอืม
จริงๆแล้วนะตลอดหลักสูตรเนี่ยนะครับ 130,000 กว่าบาทครับ 130,000 กว่าบาท 13 วิชาใน 2 ปี ท่านผู้ชมลองหารสิครับ โดยเฉลี่ยเดือนละ 5,000 บาท หยอดกระปุกเดือนละ 5,000 บาท เดือนละ 5,000 บาท 4-5 เดือนลงทะเบียนทีหนึ่ง 3-4 หมื่นบาท ไม่รู้ล่ะ รวมแล้วทั้งหมดเนี่ย 130,000 บาท ที่จ่ายให้กับมหาวิทยาลัยของรัฐแห่งนี้ แต่ 130,000 บาท ท่านผู้ชมครับ ได้ตำราคืนประมาณ 20,000 ครับ
ค่ะ
วิชาหนึ่งเขาเตรียมงบประมาณค่าตำราไว้ 2,000 เอา 2,000 ลบ 130,000 เหลือ 100,000 เอา 100,000 ตั้ง เอา 12 13 วิชาไปหาร
13วิชาหาร
มันเฉลี่ยแล้วตกเนี่ย วิชาหนึ่งไม่กี่พันบาทครับ แล้วได้ความรู้ระดับเวทีโลก อาจารย์ก็จะมีตัวอย่างทั้งในประเทศต่างประเทศและองค์การภาครัฐ
ต่างประเทศ ว่าง
รัฐวิสาหกิจและเอกชนเนี่ย เพราะฉะนั้นความคุ้มค่าต่อการลงทุนในการศึกษาเนี่ยนะครับ ไปถามดูได้ครับ เปรียบเทียบหลายๆสถาบันเนี่ย อันนี้ถือว่าถูกครับ ถูก คนชอบเข้าใจผิดว่าแพง เข้าใจผิดว่าแพง เหมือนเราไปเดินเจอร้านอาหารบางที่ครับ เราเห็นเขาติดแอร์หน่อย เราเห็นเขาทำหน้าร้านสวยงาม เราไม่กล้าเข้า เรานึกว่ามันแพง ที่ไหนได้เข้าไปทานสักครั้งหนึ่ง เอ้ย มันถูก มันไม่ได้แพงอย่างที่คิด นิด้าก็คล้ายๆกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
คนฟังคะเป็นข้อสรุปให้พวกเราได้ตระหนักแล้วก็เห็นความสำคัญแล้วว่าทำไมถึงอยากจะเชิญชวนให้คนฟังที่เป็นผู้บริหารจะเป็นระดับต้นระดับกลางหรือระดับสูงเข้ามาเรียนที่นิด้าและก็ตอนนี้นิด้าศูนย์หาดใหญ่เราที่สุภาวดีเรียนจบแล้วค่ะอาจารย์ขาได้อนุมัติปริญญาเรียบร้อย
โอ้เยี่ยมมากครับ เยี่ยมมาก
เพิ่งจะเห็นรายชื่อค่ะท่านอาจารย์ขาก็เลยขออนุญาตบอกอาจารย์ด้วยตัวเอง
ครับผม ครับผม ครับ ครับผมดีใจด้วยขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ดีใจแล้วก็ตื่นเต้น ขอบคุณค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
ผมแทรกเสริมนิดได้ไหมฮะ
ได้ค่ะอาจารย์คะ
เมื่อกี้คุณจิ๋มถามว่า เรียนที่นิด้าเนี่ยมันดียังไงเนี่ยนะ ผมขอแถมอีกข้อนึงเลย
ค่ะ
ดีตรงนี้ครับ ช่องว่างระหว่างอาจารย์กับศิษย์มันไม่ค่อยมีนะ
ใช่ค่ะอาจารย์
ช่องว่างเนี่ย ท่านผู้ชมครับ เรียนที่สถาบันแห่งนี้นะครับ อาจารย์กับศิษย์เนี่ยจะไม่ค่อยมีช่องว่าง แต่เวลาเรียนเรียนจริงจังนะครับ
อาจารย์ดุด้วยค่ะ
ผมนี่ค่อนข้างเหี้ยมนะครับ <laughs> แต่ลูกศิษย์จะรู้
ใช่ค่ะอาจารย์
ว่าเหี้ยมเพราะหวังดีว่าอยากให้ลูกศิษย์รู้จริงๆนะครับ
ใช่แล้ว
เนี่ย แล้วที่สำคัญที่บอกว่าไม่มีช่องว่างเนี่ยก็คือบรรยากาศอย่างนี้ครับ คือนอกเวทีห้องเรียนเนี่ย เราคือเพื่อนมนุษย์ร่วมชาติไทยเดียวกัน เฉพาะในเวทีห้องสอนเท่านั้น ฝั่งหนึ่งเป็นศิษย์ฝั่งหนึ่งเป็นอาจารย์ ถ้าอาจารย์ไม่จริงจังลูกศิษย์ก็จะไม่ดูดซับความรู้อย่างจริงจัง ที่นี่มีสอบทุกวิชาครับ ที่นี่มีสอบทุกวิชา
เครียดทุกวิชาค่ะอาจารย์ค่ะ
แต่คุณสุภาวดีก็เห็นนะครับว่าทำไมครับภายใต้ความเครียดทุกวิชาเนี่ยนักศึกษาที่นี่จะแปลกจะช่วยกันติว
ค่ะ ค่ะ
ช่วยกันเรียนช่วยกันติวช่วยกันเรียน
ช่วยกันเรียน
ไม่ใช่เรียนแบบตัวใครตัวมัน จบแล้วยังได้เพื่อนอีก80ชีวิต รุ่นพี่รุ่นน้องเอามารวมอีกกลายเป็น200กว่าชีวิตโอ้โห
รุ่นน้อง ใช่
เป็นการลงทุนทางการศึกษาที่คุ้มค่ามากครับท่านผู้ชมครับ
ไม่แค่นั้นค่ะอาจารย์ขายังศูนย์อื่นอีกค่ะ connection ศูนย์อื่น
ใช่ เป็นเครือข่ายทั้งประเทศ
ใช่แล้วค่ะสุภาวดีเนี่ยต้องบอกว่าได้ความรู้จากนี้ได้จากท่านอาจารย์ทุกท่านที่มาสอนแล้วเนี่ยนะคะได้เรียนรู้ทั้งเรื่องของความรู้ที่เป็นหลักวิชาการแล้วก็ได้ประสบการณ์จากท่านอาจารย์แล้วก็ที่สำคัญคือได้
ครับ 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 ครับ
connection จากเพื่อน
ครับ
ของนิด้าทุกรุ่นไม่ว่าจะแบบไปที่ไหนสุภาวดีคำวิลานนท์นิด้าหาดใหญ่17มีติดสอยห้อยตามเป็นเหมือนกับโลโก้ตัวเองไปแล้วค่ะอาจารย์ขาแล้วพอแนะนำตัวเองแล้วทุกคนเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้เรียนจบหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ถ้าคุณสุภาวดีนะครับ
ค่ะ
จะทดสอบเรตติ้งของนิด้านะ
ค่ะไปทุกหนทุกแห่งเลยมีหมดเลย
ผมชวนให้ทดสอบในระดับต่างประเทศเลยนะผมชวนให้ทดสอบระดับต่างประเทศนะ
จริงเหรอคะอาจารย์คะ
พยายามใส่เสื้อนี่ครับที่มีโลโก้นิด้านะ
ค่ะ เนี่ยค่ะอาจารย์คะ
และที่สำคัญนะหมวกที่มีโลโก้นิด้า
ค่ะ
นักศึกษาเราไปทดสอบเรตติ้งตามที่ผมบอกมาแล้วเหลือเชื่อครับ
ค่ะ
เจอคนนั้นทักเจอคนนี้ทัก ไม่ใช่เราจะอวดอ้างสรรพคุณสถาบันนะครับเผอิญอย่างนี้ฮะที่นิด้าเนี่ยก็เปิดมาร่วม40กว่าปีแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ 40 กว่าปีค่ะใช่ค่ะ
แล้วที่มาเรียนเป็นระดับนักบริหารพวกนี้จะมีเครือข่ายทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ ในอนาคตอาจจะมีนะชุมชนนิด้าออสเตรเลียนะ
เอาเนาะ
ตอนนี้พวกเราไปอยู่กันหลายคนนะนิด้านะครับจริงจริงครับจริงครับ
จริงเหรอคะอาจารย์คะอืมค่ะ
จริงครับนะฮะ
ดีจังค่ะค่ะคนฟังคะวันนี้นะคะเราได้
ครับ
เขาเรียกว่าต้องรบกวนเวลาของท่านอาจารย์ซึ่งท่านอาจารย์นะปลีกตัวจากการสอนนะคะนิด้ารุ่น
ครับ ครับ
18นี่นะคะมาให้ความรู้แล้วก็ให้ข้อมูลกับพวกเราเพราะฉะนั้นขออนุญาตเชิญชวนนะคะคนฟัง
ครับ ครับครับ
At Night ขอแจมในช่วงนี้ว่าใครที่อยากจะมาสมัครเรียนนิด้าศูนย์หาดใหญ่เป็นรุ่นที่ 20 แล้วนะคะก็สามารถที่จะมาติดต่อสมัครได้ที่นิด้าศูนย์หาดใหญ่โรงเรียนเทศบาล 4 วัดคลองเรียนนะคะ 074 246 422 วันนี้สุภาวดีขอบคุณท่านอาจารย์
ครับ
รองศาสตราจารย์ดรกิตติบุญนาคเป็นอย่างสูงค่ะที่กรุณาสละเวลาของท่านอาจารย์นะคะปลีกตัวมาให้สัมภาษณ์ขอบพระคุณท่านอาจารย์มากๆค่ะ
ครับ ครับ ผมก็ต้องขอบคุณผมเชื่อนะเราอยู่กันสังคมไทยครับท่านผู้ชมครับความกตัญญูเนี่ยคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในความเป็นพี่น้องคนไทย คนที่กตัญญูเนี่ยจะมีแต่ความเจริญก้าวหน้ากตัญญูพ่อแม่กตัญญูครูบาอาจารย์กตัญญูสถาบันกตัญญูต่อผู้มีพระคุณนะครับด้วยความปรารถนาดีครับ
ขอบพระคุณค่ะท่านอาจารย์ค่ะค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ลาท่านผู้ชมดีไหมฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ